ธารินีรัชราเสวีนะคะ เป็นที่ปรึกษาด้านบุคลิกภาพและการแต่งตัว แล้วก็เป็นเจ้าของเพจ The Daily Stylista ค่ะ งานของเกดนะคะ ก็จะเป็นที่ปรึกษาด้านการแต่งตัวนะคะ ใครที่อยากจะปรับลุคให้มั่นใจมากขึ้น หรือว่าปรับภาพลักษณ์ให้เกี่ยวกับงานของตัวเองนะคะ เกดก็จะออกแบบการแต่งตัวให้กับพวกเขาค่ะโปรเจกต์ของเกดมีเยอะมากเลยนะคะ เกดก็ทำเพจสอนแต่งตัวด้วยนะคะ เป็นทิปส์ง่ายๆสำหรับผู้หญิงนะคะ แล้วก็จะมีรายการสอนแต่งตัวนะคะ ชื่อว่าเปิดตู้แต่งตัว รวมถึงเป็นนักเขียน แล้วก็กำลังจะมีหนังสือออกมาด้วยค่ะ ในอนาคตอันใกล้นี้เลยค่ะ ก็สาเหตุที่สนใจเรื่องของการลงทุนนะคะ เพราะว่าพอเราเริ่มอายุมากขึ้นนะคะ เราก็อยากจะเห็นเงินที่เป็นรูปเป็นร่างที่งอกเงยนะคะ นอกเหนือจากการที่เราแค่เก็บเงินนะคะ ก็เลยเริ่มศึกษาว่าอุ๊ยมีวิธีไหนบ้างนะที่เราจะสามารถสร้าง passive income ได้นะคะ การลงทุนก็เป็นหนึ่งวิธีที่ค้นพบว่ามันสามารถงอกเงยได้เนอะแล้วเราก็สามารถใช้เงินก้อนนี้เก็บให้กับลูกเราได้ในอนาคตนะคะ ที่สามารถเอาพอร์ตอันนี้ค่ะส่งต่อให้กับลูกได้ก็เลยเริ่มสนใจในเรื่องของการลงทุนพอร์ตหุ้นค่ะ ทำไมถึงเลือกลงทุนกับ SBITO ใช่ไหมคะ ก็ด้วยความที่เกดเริ่มจากศูนย์เลยอะค่ะ ก็คือไม่มีความรู้เลย เกดก็เลยทำ research เยอะก็ search นะคะ ลงทุนในพอร์ตหุ้นเป็นยังไง SBITO ก็ขึ้นมาเป็นชื่อแรกนะคะ แล้วเราก็เริ่มถามเพื่อนว่าแบบได้ยินชื่อนี้ไหม เคยได้ยินคำว่า SBITO ไหมอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนก็บอกว่าก็เป็นโบรกเกอร์ที่น่าสนใจนะ ให้ลองหาข้อมูลดูค่ะ เราก็เลยเข้าไปหาข้อมูลในเว็บไซต์ของเขานะคะ ส่วนตัวเกดพอเข้าไปดูแล้วอะค่ะ ก็พบว่าเว็บไซต์ของเขาแบบ user friendly มากนะคะ ก็คือเขาแบ่งเป็นหัวข้อในเรื่องต่างๆ ชัดเจนทำให้เราได้ข้อมูลต่างๆ เพิ่มขึ้นชัดเจนนะคะ พอเราทำ research เยอะๆใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นว่ามีความแตกต่างนะ อย่าง SBITO อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีโปรโมชั่นที่เขาทำกับแบรนด์ต่างๆเนาะ เราก็รู้สึกว่าน่าสนใจน่าสนุกดีนะคะ เราก็เข้าไปสมัคร ขั้นตอนการสมัครยังง่ายอีกนะคะ ง่ายมากเลยก็คือทำทุกอย่างออนไลน์หมดเลยนะคะ เราก็เลยกลายมาเป็นหนึ่งในลูกค้าของ SBITO ค่ะ